สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพ่อไสวพารวยผู้ถอพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ตามแนวทางปู่สุย ครับ เอฟ ซี ครับบ่สุยนะครับเด้อ งวดนี้บ่สุยเข้าตรงๆครับสามแปด นะครับของปู่เข้าตรงๆเลยครับ ล่างสามแปดแบบบ่ต้องกลับครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมแนวทางของปู่วันนี้จะได้ตัวไหนนะครับเนาะที่ปล่อยต่องวดละบอครับ เอฟ ซี ครับ ไปถามว่าปู่โชคดีได้หลายปันใดครับ เอฟ ซี ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะ เอา ปู่เพิ่นอยู่บ่เนาะเนาะ คือสิอยู่อยู่หรอกนะครับเนาะว่างหัน อ่าได้ยินว่ามีผ้าป่ามีกฐินมาได้ครับ เอฟ ซี ครับผมกับบริมาหาเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นมีกฐินมา เพิ่นสิได้หลายปานใดเนาะครับ เอฟ ซี ครับผมไปไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ อย่างว่าเขาเต็มตรงๆเลยนะปู่
<laughs>
อ่า สามห้าสามแปดนี่ตรงๆเลย
เอาละที่มากเลยบ่ต้องเอาละที่
เออ
แบบบ่ต้องกลับ
ฝัน
แบบบ่ต้องกลับเลยสามห้าสามแปดแต่ครับตัวเน้นซ้ำสามแปดบาทนี่
อันนี้เลขบ้านเก่า
อืม
ครับผม
อันนี้เลขบอกความฝัน
ครับ
ครับ
อันนี้เลขหมู่บ้าน
ครับผมอืม
แต่ว่าเลขไก่พูดนั่นทำมาทำแปดว่าสิ
เออ
เลข
อืม
ครับผมเลข
ทั้งบอกสิบอกซื้อๆดีกว่าว่าซื้อนะ
เลข โอ้เว้าให้ให้ฟังซื่อๆอืมก็เลยเขียนลงว่าสามห้าสามแปดตัวเน้นสามแปดต่างหาก
เออ เลข เลขมากสิ
ครับผมอืมเอาอันนี้คือหลักฐานของ
เลข
บอกว่าจะหันสามเก้าได้เลขล่างว่ะ
ปู งวดที่ผ่านมาเลยครับเด้อ เข้าตรงๆเลยครับ เอฟ ซีครับผม
ออกมาเป็นสามแปด ว่า
เออครับผม
เมื่อฝันถึงวันนี้มันเลข
อ่า เป็นยังไงกับปูงวดนี่
เออ
เป็นยังไงงวดนี่
อันนี้มันครับปูพนังกันตัวเนาะ
อ่าเอา
โอ้
มันพอกัน
ยงวดนี้มัน
นับ
เยอะมาก
นี่เงียบออก
ยังแต่สูทำงานอยู่เนาะว่าจะเอาความพักกันไปที่ท่าเอาไปนั่นจะเข้านี่
ครับผม เออ เออ วัดว่าจังไดปูงวดนี่เป็นยังไงได้ตัวไหนตรงมากของปูนี่ล่ะมันออกอ่ะ
มันไก่วะ
เออ
โอ้ยมันจ่อพอเนาะมันมันจะต้องออกก้อนมันนึงมันฝันยังไง้
เออ โอ ย
มันจะฝันดิ
บ่
อืม
เราเรียกมักเลยเจ้
เออ
มันออกเรียกมั่วมากออกมักออกเรียกมัก
เออเลขเลขมากของปูนี่แล้ว
โอ้เลขมักซื้อมาหันแต่ว่าเลขซื้อมันยังบ่ทันจักสูมัก
อืม
เราก็บ่ทันได้ฝันอีก
อืม อ้าวคือ
ครับ
คือว่าบางหันกฐินมาติปู
โอ้ยมาทอดมือวันพระสุดท้ายของหันมือวันที่สิบห้านั่น้
โอ
ฮอดบ่เข้ามันกฐินก็
มันเคยถือยอดเลขกฐิน
โอ้เลขกฐิน
บ่เข้า
เคย
กันอะไร
บ่ไกลเลย
ถือ
เขาแต่เลขมากของปู
บ่เขา
เอาเลข
นี่ล่ะ
จักหน่อยเลย
มาก
ชาวบ้านก็บ่เสียหลายอยู่วะ
ครับ
เออ
โอ้เขาเจ้าก็รอบยังไงเขาเจ้าเข้าข้างเนาะ
ครับผม
สองเจ็ดสองเก้าเจ็ดไปไกลเขาเจ้าได้พูดละแสนสองแสนซุ่ม
โอ
กฐิน้มา
อ๋อ
มาที่นี่นั่น แต่บ้านก็รอดยอดกฐินยอดกฐิน
ครับ
ออกมาบ่มีจักตัว
อืม
เอาง่ายๆว่าเคยถือทุกปี แม่นบ่ปู่
มันสามีมาสองปีนี่กฐินนั่น
ครับ
อืม
ปีปีกายเขาเจ้า
ครับ
เอาสาตมาวันทุกวันตนหาที่มีกฐินนี่สินะ
โอ้เพิ่งครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เออปีกายนี่มาครั้งแรกเขาเจ้าก็ได้มาถือเลข
โอ้ครับผมอืม
มาปีนี้ไผกะหวังกฐินคือเก่ามันก็บ่ถือเช่นตัวบานนี่
เออ เออ
อืม
เออ อ่าบัด
กฐินก็ได้ก็ได้ได้แสนสี่
โอ้
ที่แรกมันผู้ก็ดีใจอยู่มันมันออกมาเขาจะนับมาอันของของเงี้ยกฐินแท้เนาะ
ครับ ครับ
แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบบาทเอามันถือเลขป้อยพะยังไหวตัวนี้เนาะ
โอ้
มันเขาจะมาต่อยอด
ครับผม
มันเลยเป็นแสนหก
อืม
อืม
ห้าร้อย เท่าไหร่ล่ะห้าร้อยเก้า ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเขาจะเอาซื้อหาเก้า
โอ้ วันที่มาออกวันนี้บ่ปู
ซื้อหาหาเก้าบาทยักแล้วก็จะซื้อตึกหาหาเก้ามันก็มอสองสอง
โอ้
หนึ่งเท่าตัว
<laughs>
แล้วปู่ก็ซื้อเจ้าบาทดอกก็ว่ามันสิบ่ถือในใจก็รู้บ่ซื้อ
ครับ ครับอืม
ตัวใดกับปูยอดก็สิ
ยอดกฐินนั่น
ลงลงท้ายตัวใดก็
ยอดกฐิน โตที่แรกนั่นของของเจ้าภาพก็จะแท้นั่น
ครับ
มัน แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบบาท
โอ้สี่สี่ศูนย์
อืม
สี่สี่ศูนย์มันก็ของเลขผู้คนบอกว่า
โอ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะ
้ตรงกับเด็กปูพอดีเลย
เออ วันนี้เขาจะแล้วมาต่อยอดกันก็ได้อีก ฟาร์มก็มาแล้วก็แต่วันเย็บมาแน่ก็หันนั้นรวมกันมันเลยเป็นแสน หกหมื่น
โอ้
ห้าร้อยสี่ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
ห้า
แสน
อ่า
แสนหกหมื่นห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
อัน
ห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้า
อืม
อันอันอันชุด
อ่าอันที่แรกขันสี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ครับผม
มันมันเคยมันเคยปีกายมันถือหลายบ่ปู
โอ้พี่กายเจ้าภาพเขาเจ้าผู้เขาเจ้ามาถือว่าสองสามแสนเนาะ
ปาด
เขาเจ้าเอาปลายกฐินนั่นสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทปลายมัน
โอ
ครับ
ออกส้องเก้าเจ็ดข้างงนั่น
ครับผม
ปาดตัว
เขาเจ้าก็ทืนออกเต็มเลย
อืม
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 เขาเจ้าถือแต่ว่างวดนี้มันก็เจ้าก็เอาปลายกันนั่นแหละมันก็คือว่าเนาะมันก็
ครับผม
ปีมันมาถือกันสิว่าไหนเนาะ
บอลลูน
ลงตัว
อืม
ปีนี้มันลงตัวไอ้
ครับ
อืม
ห้า แสนมันเป็นแสนหกหมื่นห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
อืม
มันก็เลย เริ่มบ่ได้ออกใส่ ยอดกฐินซะปีนี้
อืม ครับ
แล้วปูลืมไหมไม่ไหว
นี่
ปูลืมที่เลขว่ามักอันเลข
โอ้เลขสามแปดนะนะ เริ่มเลย
พวกคือพ่อเลยไหมทำหาทำแปด
โอ้ ครับผมอ่า
บอกบอกบอกสามแปดยังเลื่อมอยู่ว่าบ่ได้บอกสิ
เออ
อืม
โอ้เอาตรงๆแบบบ่ได้กลับ
แต่ว่าลืมเลยไหม
วันนี้สิบ่เลขกฐินหรอกปูเนาะบ่เคยถือเด้
อืม โอ้ครับอืม
เออจังหวันในละก็ทิ้งก็จะออกเป็นสี่แล้วปีเดียวปีนี้
สี่ศูนย์ห้าเก้า
อืม
มันเป็นสองยอด
ห่วย ครับผมเลยเป็นสองยอดยอดแท้คือสี่ศูนย์
เออ ยอดแท้สี่ศูนย์ยอด
อ่า ยอดเอ่อยอดต่อคือห้าเก้า
ยอดต่อหาเก้าเห็นก็จะเอามาไล่นับลองมันเรียกลูกเรียกตัวให้เพื่อไปด้วยสี่ศูนย์จะนอนได้ใจว่า
กฐิน
ครับผม
กฐินปีแรกมันถือกูละแสนสองแสนเลยติปู
ไม่เจ้าภาพพระเจ้าถือพุทธ สามแสนสองแสนสามแสนคืนพุ่นละ
ครับผมหมายว่าเขาเจ้าได้ทุนเลย
ป้า
พระเจ้าได้ทุนไปนี่ว่าเพิ่นมาหลายแน่ปีกายเพิ่นมาก็เจ็ดหมื่นกว่าปีแรกเพิ่นมา
ครับ เออครับ
ครับ
ปีนี้ก็มาอะไรกันแสนกว่าอยู่
ครับ
ครับอืม
เพิ่นว่ากันอย่างที่เขาพิจารณาเป็นล้านเด้อว่าซั่นว่าให้มันจะเลยบ่เข้าก็เจ้าจะหาสาขามันนะแบบไรมาเพิ่มเพิ่มมาอีกนะ
โอ้ โอ้ ครับผมอืม
มาที่นี่มันก็เลย บ่เข้าจักสิทำไดแต่ว่าปีหน้านี่มันสิมาเนี่ยจะมา
โอ้ยเพิ่นเพิ่นนับผิดบ่ปู่
ฮะ
เพิ่นเพิ่นนับผิดบ่
นับอยู่ไหนบ่กัน
เออนับผิดบ่มันก็เลยบ่ถูก
แค่ชาวบ้านเพิ่นล่ะเพิ่นนำกรรมการกันเจ้านี่ล่ะ
โอ้คณะกรรมการเพิ่นรวบรวมได้แล้วอืม
รวมกันเบิดแล้ว
อืม
ไปห้าเก้าห้าเก้าห้าห้าเก้า
ครับ ครับ
ไว้หาน้ำห้อยได้จังไหนปู
เออ เออมันสิบ่มันบ่ออกมัน
ได้
ส่วน
ออกงวดนี้เด้
พักหลังๆดอกเป๋าไหน
เออ
ได้แสนหกหมื่นห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม ครับผม
สุดสุดยอดมันถึงต่อถึงบ่ต่อ
เออ
งวดรหัสยังออกสองสองหนึ่ง
เออ เออ
งวดนี้ห้าห้าเก้าสี่สี่ศูนย์ที่ประมาณบ่
เออบ่เนี่ยแล้วเนาะอืม
เรียกฝัน
ครับ
เรียกฝันนะว่าเนี่ยศูนย์ได้ศูนย์
เออ
ห้าห้าเนี่ยก็
เออศู
ห้าห้าสี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์
เออศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์ห้า
บ่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ห้า
อ่า
โอ
อ่า
้
นั่นแหละ
เรียกว่า ผลมามักซะเลยก็มักตัวมักจนว่าขึ้นพ่อว่าให้เจ้าว่าสาม้
โอ
สามห้าสามแปด
ครับผมอืม อืมหมายว่าบ่สมชื่อเด้งวดที่แล้วนี่บ่สุยเด้เป๊ะเลย อืม
มาซื้อแถวตรงๆเลย
เออเข้าตรงๆเลยแล้วก็บ่ได้กลับเลยแล้วงวดที่แล้ว
แบบ แบบไม่ต้องกลับ
อืมไม่ไม่ต้องกลับเลย หลักฐานการยืนยันของปู่
ผู้สุย
ปู่สุย
อ่านว่างตัวเลย
เอองวดนี้ก็ยังมีติดศูนย์จีอีก ครับผมอืม
ครับผม
ขอบคุณครับผม
โอ้ยว่า
แต่ว่าบ่ทันได้ฝันว่าที่ปู่งวดนี้
บ่มันจ่อมันมันเป็นไรดอกลองลองมืออีกสวงมือ
โอ้มันมันเพิ่ง เออ
เอาเลขกฐินดูเบิ่งสักวัน
เออ
อืม มันก็เลขกฐินผ่านมานี่ล่ะได้จังซี่เลขกฐินก็เจ้ากัน
ครับ
เป็นจังซี่เลยติ
อืม
มีหลายตัวมีสองตัวเนาะสี่ศูนย์ห้าเก้าเนาะ
แต่จะสองสองหนึ่งออกได้เนาะ
เออโอ
สี่สี่ศูนย์ห้าห้าเก้าจะได้สิออกบ่ได้
้ เออ
ศูนย์ศูนย์ไม่ออกเนาะ
เออศูนย์สี่สี่เนาะมันยังออกเนาะ
นั่น เออ
อืม
ไอ้ว่า บอกเขาไปไว้ว่าเรียกว่าเป่าหลังต้องเป่าหน้าแต่เป่าอีนี่แต่ว่าเป่าผมคือตัวขึ้นเนาะ
เออ
ปีที่แล้วเขาได้คนละสองสามแสนครับ
เออ เออ
มันเคยเป่าศูนย์ศูนย์เราแต่นั้นมันก็เป่าทั้งหน้ามันก็เป่าทั้งหลังมันออกศูนย์มันออกสี่
เออ
โอ้
สี่ศูนย์มันมันจะต้องเป่าหน้าแต่เรา
มาเป่าทั้งหน้าเลยวะดิ
เออมันต้องเป่าหน้ามันมันจะจะเป่า
ครับ
วันนี้ก็บรรลุเนี่ย
ว่าเป่าว่าศูนย์ศูนย์มันเป็นสองสองซะมันเป็นศูนย์ศูนย์
เออ
สี่สี่ศูนย์ห้าห้าเก้า สี่ศูนย์ห้าเก้าอย่างไรเอฟซีผู้ใดมาเป้าหนา ช่วงนี้
เออ
ออกไปแปลกเลย
เออ
ออกไปแปลก
ไอ้นี่เลขช่วงนี้เนาะ
ครับ ครับ
สามสี่วันวันนี้แปลกเลยแปลกบ่เคยเขาขึ้นเลย
เออ นี่แหละ
ครับ
ไอ้เป่าหน้าเป่าหลังแล้วก็เป่าล่างเป่านี่นี่ห้อย
เออครับผม
มันคือเป็นจังซั่นเป็นดิ
เอาเลขกฐินไป
เออ
สักก่อน
เออ
ถ่ายเลขฝันปู่อีกเท่านึง ถ่ายเลขมักเลขชอบหลวงปู่แม่นจะได้พี่น้องมักแปดสามออกแปดออกสามแปดเลยเด้
เออ เลขฝันนี่แม่นที่แน่เด้อของปูนี่อืมเลขมักเลขชอบเพื่อกัน
เออ
แต่ว่าบอกแต่หมู่เจ้าของบ่ซื้อ
เออ
กันกันเสียกัน
เอาให้เอฟ ซี ซื้อละปูอืม
กันเสียเงินอย่าโทษปู่เด้อมีแต่ว่าฝันซื่อเนาะก็มักซื่อเนาะ
ขั้น
ครับ
เออครับผม เพราะว่าผู้ผู้เขาบอกเขาซื้อบ่ได้เด้ปู อืม อ่า แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามปู่สุยเนาะครับเนาะบ่สุยแล้วครับบัดนี้เต็มๆเลยแล้วนะครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม สี่สี่ศูนย์อ่ายอดแรกๆนะครับด้วยยอดบัดนี้ยอดต่อก็คือห้าห้าเก้า ก็มีสี่ศูนย์ห้าเก้าเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม มักกะจัดขัดกระพานครับกันมากันชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ขอจบคลิปไปเพียงสมีพอกับไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ